อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ว่าจั่งใดมื้อนี้ ว่าจั่งใดมื้อนี้
คือเก่า คือเก่า แซ่บเบิด แซ่บเบิด
โอ้ บ่ซื้อครับ บ่ซื้อกัน หมดแล้วบ่ซื้อ
อันนั้นอันนี้ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
อันใด
อยากแนวกินอันนั้นอันนี้ก็มี
เออ
มีแต่แซ่บๆ อยู่รถนี่
เอาหมูยอให้แน่นะ
หมูยอ
เอาหยัง เอาส้มปลาบ่
ส้มปลาก็ 20 บาท หมูยอถุงหนึ่ง ปลาทูใหญ่ 60 ใหญ่อีหลี ใหญ่อีหลอ ใหญ่จนเด็ดเปดเลย
โอ้โห
ตันสอดอยู่อย่างนี้
เอาปลาส้มนะครับ
จักถุงครับ ถุงละ 20 บาท
เอา มันมีเป็นตัวบ่น่ะ มันเป็นปลาส้มแนวใด
มันเป็นส้มแบบหั่นแล้วนะ แบบเป็นชิ้นชิ้นนะ
ตอนบ่
บ่
ตอน สองตอน 20 บาท พอซื้อ พอซื้อเลย
โอ้ย
นี่
เท่าไหร่ก่อนนี่ 20 บาทหรือเท่าไหร่
เอากี่ถุงดี
เอาถุงละ 20 บ่
แม่นครับ
เอาสอง
สองถุงเนาะ
หมูยอเจ้าเท่าไหร่
ครับเนี่ย 20 บาท
เอาบักโง่เหี่ยวนะครับ
บักโง่เหี่ยว 10 บาท นึ่งใส่กันเนาะ
แม่น
บักบวบกะ 10 เด้นี่ เอาอยู่บ่
แต่ว่าส่วนมากผมสินึ่งใส่หวดใส่ซึ่งไปจั่งซั้นครับ ผมบ่ได้นึ่งใส่กัน
โอเค โอเค เอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจ ไม่ว่ากัน
ว่าได้ครับมื้อแลง
มื้อแลงบ่
เออ
มื้อแลงผมมาจะเอา 41 นี่นะ สิดึกตัวนี้นะ มื้อแลงนี่ เป็นจั่งใดก็ต้องดึกตัวนี้ซะก่อนนะ
เออ
ยืนยัดตัวนี้นะ 41 4114
แท้เลยแม่นบ่
เออ มันสิร้อนหลังเฮาตัว
เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นครับ
เผลอมื้อหนึ่งสองมื้อจะเอามาออก จะเอาเลขไทยมาออก เพิ่นว่าร้อยหลัง
บ่
ร้อยหลัง
มักหลายแม่นบ่
มักหลาย ขึ้น ขึ้น
เขาเจ้าว่าเอานั่นใส่ เอาอันขี้เถ้าแม่นแหม นั่นบ่แม่น อันบักพริกมันเป็นอันหยองๆ น่ะ เอาขี้เถ้าไปโรย เออ เอาขี้เถ้าโรย เขาเจ้าว่าเอาขี้เถ้าอันนี้ล่ะ ขี้เถ้าไฟนี่ล่ะ โรย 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 มันสิคืน นี่หยัง
ได้บ่ซ้ำ
ใจ โดด
บ่ต่อไล่บ่ได้
เอาอัน
เนาะ มื้ออื่นจะให้เรามาเฮ็ด มันโดด ถ้าจะกระต่ออะไร
เปลี่ยน เอาอันนั้นลงอีกได้บ่ เอาตีนผีลงอีกได้บ่
บ่
ฮะ บ่ เอาลงให้มันหนักอีกกันไหม
เอาที่ใด เอาเรื่อง
เออน่ะ เออ ถ้ามันลอย ถ้ามันลอยหลายมันสินั่นบ่ เพราะว่ามันถี่ไปนี่ เป็นหยัง เออ เดี๋ยว เดี๋ยว บ่ ถ้ามันแน่น มันหนัก มันก็บ่อันนั้นเด้ เห็นบ่น่ะ บ่โดด
เบิ่งไปนำแม่เด้อ เขายังตีเรื่องได้โค้งอีก งานมันเป็นงาน
ปีนมึง มันคือ มัน บ่ ปีนเบิ่งข้างในมึงดู มันเป็นฮอยตีนผีอันนี้บ่ ฮอยคักบ่
เป็นเลือด
เป็นบ่ ก็เป็นแหละนะ
บ่เป็น งามเด็กมันก็เศร้า
เห็นบ่
มาส่อง